ในวันนี้คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ได้นัดประชุมพิจารณานะครับกรณีบริษัทโรลส์-รอยซ์จ่ายสินบนให้กับบมจ.การบินไทย โดยท่านพลตำรวจเอกวัชรพลประสานราชกิจประธานปปช.บอกว่า เบื้องต้นมีความเป็นไปได้ว่าจะใช้คณะกรรมการปปช.ทั้ง 9 คนเป็นองค์คณะไต่สวนเพราะว่าถือเป็นคดีระดับชาติต้องพิจารณาหลักฐานที่มีอยู่ว่าเพียงพอที่จะตั้งคณะอนุกรรมการไต่สวนขึ้นมาหรือไม่ซึ่งขณะนี้ท่านบอกนะครับว่าพอจะทราบตัวของผู้กระทำผิดแล้ว โดยกรณีนี้เกิดขึ้นในช่วงการจัดซื้อจัดจ้างระยะที่3นะครับระหว่างปี 47 ถึงปี 48 ซึ่งเป็นระยะเวลาที่ปปช.ยังมีอำนาจพิจารณาไต่สวนโดยพบว่ามีทั้งนักการเมืองผู้บริหารระดับสูงขององค์กรแล้วก็บุคคลในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับอันนี้คือระยะที่3ส่วนในระยะที่1กับระยะที่2ครับ โดยสองระยะนั้นหมดอายุความไปแล้วนั้นทางคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือว่าปปง.จะมีอำนาจพิจารณาฟ้องทางแพ่งต่อไปครับ
โดยประธานปปช.นะคะย้ำว่าภายใต้กฎหมายและรัฐธรรมนูญค่ะเบื้องต้นผู้ที่ถูกกล่าวหายังถือเป็นผู้บริสุทธิ์และสามารถแก้ข้อกล่าวหาได้เพราะว่ากระบวนการของปปช.ไม่เหมือนกับประมวลกฎหมายว่าด้วยวิธีพิจารณาความอาญาที่มีการควบคุมตัว ส่วนทางด้านนายอาคมเติมพิทยาภัยศิษฐ์ค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะคะได้ทวงถามความคืบหน้าปัญหาสินบนโรลส์-รอยซ์จากการบินไทยค่ะและขอให้จัดส่งเอกสารการจัดซื้อเครื่องยนต์โรลส์-รอยซ์ในช่วงที่ผ่านมาทั้งหมดนะคะเพื่อมีการตรวจสอบกระบวนการจัดซื้อและก็จัดจ้างว่าเป็นอย่างไรค่ะ
สำหรับคดีสินบนโรลส์-รอยซ์แบ่งเป็น 3 ช่วงระยะเวลานะครับก็คือระหว่างปี 34 ถึงปี 35 ช่วงหนึ่งปี 35 ถึงปี 40 ช่วงหนึ่งและก็ปี 47 ถึงปี 48 อีกช่วงหนึ่งซึ่ง 2 ช่วงเวลาแรกที่เกี่ยวข้องกับการบินไทยเนี่ยท่านบอกได้ข้อมูลที่ค่อนข้างสมบูรณ์แล้วว่ามีใครเกี่ยวข้องบ้าง ส่วนกรณีบมจ.ปตท.ที่กระทรวงยุติธรรมสหรัฐตรวจพบว่าโรลส์-รอยซ์จ่ายสินบนให้กับเจ้าหน้าที่ของปตท.และก็บมจ.ปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมหรือปตท.สผ.ทั้งในระดับผู้บริหารและก็ระดับพนักงานเป็นเงินกว่า 385 ล้านบาทนั้นเกิดขึ้นระหว่างปี 46 ถึงปี 56 ครับ